ดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่ สามสิบ มิถุนาถึง หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูกันว่าชาววันศุกร์อาทิตย์นี้ มีอะไรบ้าง เจ้าชะตา ฮึบ นั่นแน่ นั่นแน่ ชาววันศุกร์ นั่นแน่ จะเอาพลังงานอะไรดีเนี่ยเป็นไพ่สีธาตุ เป็นไพ่ใหญ่ ไพ่ดีซะด้วยนะ แล้วต่อจากนั้น นั่นแน่ นั่นแน่ ออนไลน์เด่นเลยนะคะ ชาววันศุกร์นะ ใครคิดทำออนไลน์เดินหน้าโลด โอ้โห ออนไลน์อีกแล้วนะคะ งานการเกี่ยวกับออนไลน์ หรือกับงานเกี่ยวกับต่างประเทศ โดดเด่นเชียวนะ นี่เปิดได้ไหมหมอจูน อยากจะถามนะ ใจเย็นๆสิที่รัก บางคนก็ถามว่า นี่เวลาทำคลิปอะพูดเลยได้ไหมอะ ไม่ต้องเกริ่น หืม ที่รัก ทำคลิปเลื่อนได้นะ แต่ก็จะให้ดีอะ ก็ฟังหมอจูนนิดนึงก็ได้แหม เขาตั้งใจทำให้นะ ให้เขาอารัมภบทบ้างสิ <laughs> เขียนเรียงความยังมีอารัมภบทเลยนะ นั่น นะคะ แอบหน่อย แอบหน่อยนะคะ อืม เสียงหมอจูนน่า น่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะ มีนอย มีนอยนะคะ ไม่เป็นไร หยอกๆนะคะนะ วันศุกร์จ้า ในเรื่องของการงาน การงานรู้สึกว่าจะมีความอึดอัดใจ ที่ทำงานอาจจะมีเรื่องให้อึดอัดใจ หรือการงานทำให้อึดอัดใจ เพราะว่างานอาจจะเดินช้าหรือช้ากว่ากำหนด เขาต้องการวางแผนวางแผนที่จะพัฒนางานแล้ว แต่ชาววันศุกร์รู้สึกว่ามันช้า ก็เลยรู้สึกอึดอัดมากๆเลยนะคะ เนาะ มันนิ่งๆยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้ รอนะคะ รองานรออะไรนะ มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ชาววันศุกร์นะ ค่อยเป็นค่อยไป มันจะงานมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันจะไม่ปึงปังปุ้งปังนะคะนะ ค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะคะ งานสำหรับใครที่รองานเป็นยังไงล่ะ มีเกณฑ์จะได้ไหมอืม หมอจูนว่าอาจจะรออีกสักพักหนึ่งนะคะ มันจะช้าหน่อยนะ สำหรับเรื่องการงานของชาววันศุกร์เนี่ย มันจะช้าๆอืดๆ ไม่ค่อยเป็นอย่างที่เราคิดอย่างที่เราหวังสักเท่าไหร่นะคะ ที่รักนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ งานเงิน ไหนล่ะการเงิน ไหนล่ะการเงินคนวันศุกร์ ไม่เห็นมีเงินเลย เอิม <laughs> เอาไงดีล่ะเนี่ย การเงิน การเงินชาววันศุกร์ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ ส่วนมากการเงินเนี่ยมันจะหมดไปกับในเรื่องของการกิน เนาะ เออ ชาววันศุกร์มีเกณฑ์เหมือนจะอวบขึ้น อ้วนขึ้น นะ เรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินซะมากกว่าจะหมดเงินไปด้านนั้นเนาะ การเงินยังค่อยๆเป็นช้าๆ ยังคงต้องต้องรัดเข็มขัด ยังคงมีความอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่นะคะ นะ มันนิ่งมากเลยการเงินนะ อืม เขาบอกว่าการเงินของชาววันศุกร์เนี่ย ถ้าทำอะไรงานเกี่ยวกับออนไลน์นี่มันจะดีนะ นะคะ อืม การเงินยังคงต้องรัดเข็มขัดต้องหาทาง หาทางหาเงินเพิ่มอยู่นะคะ เขาบอกว่าถ้าจะทำงานชาววันศุกร์คงต้องทำตั้งแต่สองอย่างขึ้นไป หาแหล่งงานเพิ่มแหล่งแหล่งงานเสริมด้วยนะคะ เสียงหายจริงเหรอ?
เสียงหายจริงเหรอคะ เสียงหายไหม หายไหม ฮัลโหล หายไหมจ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่หายจ้ะที่รัก ไม่หายนะ เช็คโทรศัพท์ตัวเองด่วนเลย นะ ไม่หายนะ อืม ถึงไหนแล้ววะ เงิน อ่า เสียงปกติค่ะ ขอบคุณค่ะเนาะ หมอจูก็ปกตินะ เช็คโทรศัพท์ตัวเองด่วนเลยจ้า <laughs> ไปเผลอปิดเสียงไหม <laughs> ความรัก ความรักนี่มีความระแวงในตัวคนรักนะ ความรักไม่ค่อยหวานของชาววันศุกร์อาทิตย์นี้ มีการส่อง มีการจ้องกันนะว่าส่องกัน เอ๊ะ เห็นเล่นออนไลน์บ่อยเนี่ย เธอมีอะไรหรือเปล่านะคะ มีความระแวงในตัวคนรักนะคะ สำหรับใครที่คุยกับต่างชาติต่างแดน นะคะ อืม เป็นยังไงเอ่ย ก็โอเคนะ อ่า ชาววันศุกร์หมอจูนรับคืนตั๋ว ตั๋วโสดดีกว่า นะ มีพลังงานเจอคู่นะคะ ชาววันศุกร์มีเกณฑ์พลังงานเจอคู่ เป็นคู่ที่มี อ่า เขาเรียกว่าอะไร บุพกรรมต่อกัน มีเรื่องของเรื่อง ชาติ เรื่องภพคู่เก่า เรื่องภพเรื่องชาติมานะคะ มีเกณฑ์มีคนที่จะเจอคู่ หรือบางคนอาจจะเจอกันทางช่องทางออนไลน์ คุยกันทางออนไลน์นะคะ มีพลังงานคนต่างชาติสูงมาก หรือถ้าไม่ใช่ต่างชาติก็เป็นคนไกลที่ต้องใช้ออนไลน์คุยกัน ซึ่งชาววันศุกร์กำลังหาข้อมูลอยู่ว่าโสดจริงหรือเปล่า มีตำแหน่งมาให้ไหม อะไรอย่างนี้นะคะนะ มีเกณฑ์แบบนี้นะ อืม นะ คุยได้ค่ะ คุยได้ นะ มีเกณฑ์บางคนอาจจะตกลงอยู่ด้วยกันก่อนด้วย นะ เอ้ยแม่หนูกำลังคุยกับผู้ชายต่างชาติ แฟนเก่าจะกลับมาไหมคะ มีเกณฑ์กลับมาค่ะ ชาววันศุกร์ วันศุกร์แฟนหรือคนเก่าๆ มีการกลับมาค่ะ คิดถึง คิดถึงกันช่วงที่เขางอนตุ๊บป่องไปนะคะ นะคะ จะมาหาวันที่สาม ใช่ รอ กำนี้ ตอนนี้กำลังรอ confirm จากเขาอยู่ใช่ไหม รอข่าวอยู่ใช่ไหม ถามว่ามาไหม มานะ นะคะ มีเกณฑ์มาสูง เดี๋ยวถามคำถามอีกทีนะ อันนี้เป็นพลังงานรวม มีเกณฑ์มาหากันค่ะ มีนัดเจอกัน มีค่ะ มา บางคนก็คุยกับ เอ่อ ผู้ชายที่ละมุนละมุนนะ โอ้ย ผู้ชายบ้าอะไรละมุนจังเลย อะไรอย่างนี้นะคะ น้าอ่อนเนาะ พูดเพราะ อะไรอย่างนี้ อาจจะอยู่ประเทศที่ เอ่อ มีแม่น้ำหรือมีทะเลนะ ถ้าเป็นคนประเทศเดียวกันเนี่ยก็น่าจะเป็นอยู่จังหวัดที่ เอ่อ อยู่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะ นะคะ จะเป็นคนอย่างนั้น นะ อื้อหือ ดีใจจังรับคืนตั๋วโสดคืนไหม ถ้ารับพลังงานนี้ พิมพ์น้อมรับพลังงานเอาไว้เพื่อเป็นพลังงานของตัวเองนะคะ นะ มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาตินะ เดี๋ยวมาก็ตกลงที่จะคบจะคุยกันนะคะ จะคบจะคุยกัน อาจจะมีเกณฑ์ที่อยู่ก่อนแต่งกันด้วย อืม นะ อ้าว ถึงไหนแล้วเนี่ยความรัก สุขภาพ <laughs> สุขภาพให้ระวังปวดท้อง ปวดแขน เนื้อตัวอึดอัดปวดหัว เจ็บหลังบ่าไหล่นะคะ ระวังขาข้างซ้ายให้ดี ระวังจะเจ็บขาข้างซ้ายนะ นะคะ อืม โชคลาภ โชคลาภ โชคลาภไม่ค่อยเด่นนะคะ น่าจะเป็นโชคลาภเป็นศาสตร์สองเท้าซะมากกว่านะ นะคะ ใครอยากมีเทวดาตัวน้อย ใครอยากท้องได้เลย ทำการบ้านได้เลยนะจ๊ะ มีคนไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยนะ ขอเทวดาตัวน้อย ขอลูกนะ ท่านประทานให้นะคะ นะ ทำการบ้านได้เลยจ้า นะ งานเงินความรักสุขภาพปวดท้องปวดบอกไปแล้วเนาะ โชคลาภไม่เด่นนะ สื่อนำโชคทะเบียนบ้านทะเบียนรถเลขเก่าๆนะคะ แล้วก็เลขจากพ่อปู่ เลขหน้าไพ่ได้แก่ สองหนึ่งห้า หก ทำไมเลขมันเบิ้ลน่ะ หกหกสี่ สีเขียว สีม่วงอมฟ้า อ่ะ สีม่วงอมฟ้าก็ได้ <laughs> สีแดงคือสีนำโชคของชาววันศุกร์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกโฉลกกับชาววันศุกร์คือ เจ้าแม่พัน เจ้าแม่กวนอิมพันกร พระปางสมาธิปางนาคปรก พระใหญ่เช่นหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโตนะคะ แล้วก็พ่อปู่นะคะ คือสิ่งสื่อนำโชคที่ถูกโฉลกกับชาววันศุกร์อาทิตย์นี้นะคะ